สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือเพชรแท้ประดับด้วยเพชรเกสรหกสิบสองเม็ด สามจุดเจ็ดสอง กะรัตตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมความยาว สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรราคา แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับ สร้อยข้อมือเพชรเรียบหรูสวยๆครับประดับด้วยเพชรแท้เพชรเกสรหกสิบสอง เม็ด มีเพชรมากถึง สามจุดเจ็ดสอง กะรัตและเป็นเพชรโซนน้ำขาวคือน้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกไม่นวลไม่เหลืองครับประกายไฟสวยงามชัดเจนงานนี้เป็นงานใหม่นะครับสวยงามครับ มีตัวล็อกทั้งสองด้านใช้งานได้จริงแข็งแรงแน่นอนครับ ตัวเข็มสวยงามดีไม่บิดไม่เบี้ยวครับ ตัวเรือนจะเป็นงานทองคำ สิบแปด เค หรือว่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหน้าเรือนจะชุบทองคำขาวไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เพชรได้รับแสงสะท้อนจากตัวเรือนมากเกินไปครับแต่เพชรก็ยังได้รับแสงสะท้อนจากตัวเรือนอยู่เล็กน้อยครับถ้าอยากให้เพชรดูขาวเหมือนกับสีเพชรที่ควรจะเป็นนะครับแนะนำให้ชุบไวท์โกทั้งชิ้นงานครับ ความยาวเส้นนี้ให้มาเหลือเฟือมากครับยาวถึง สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรครับ ขอวัดหน้ากว้างให้ชมนะครับ ความยาววัดมาแล้วนะครับ วัดแบบไม่รวมเข็มและไม่รวมตัวล็อกครับเป็นความยาวที่ใช้งานได้จริงครับ ถ้าพี่ๆคิดว่าเส้นนี้ยาวเกินไปสามารถตัดออกได้นะครับแจ้งเข้ามาได้หมดครับกรณีตัดชิ้นงานครับเหลือเศษทองเศษเพชรคืนพร้อมกับชิ้นงานนะครับทางร้านไม่ได้เก็บไว้ครับ ความยาวย้ำนะครับ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรพี่ๆที่ข้อมือใหญ่ใส่ได้ทุกคนแน่นอนครับ ขนาดเพชรคือ หกสิบสอง เม็ดเม็ดละหกตังค์ครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติและเงื่อนไขต่างๆครับสามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้ครับใบเล็กเพียงแค่ห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ ที่ร้านการันตีขายแต่ของแท้เพชรแท้พลอยแท้ธรรมชาติหมดยินดีให้ตรวจสอบครับ ชิ้นงานนี้ใช้งานหมดแล้วสามารถนำมาขายคืนหรือว่าเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ครับขอแค่เพชรอยู่ครบตัวเรือนไม่เสียหายมากเกินไปยินดีรับคืนครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนยังไม่พร้อมวันนี้สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับมัดจำอีกน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้เปิดร้านไม่ได้นะครับเนื่องจากน้ำเพิ่งท่วมหนักนะครับกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงร้านกราบขออภัยไว้ก่อนครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างครับก่อนจากการรบกวนพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อไม่พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ